คุณโอมครับเล่าวิธีการทำเงินทำงานให้หน่อยได้ไหมครับมีน้องท่านหนึ่งนะฮะก็สอบถามมาว่าช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีเวลาไปฟังในกลุ่มนะฮะโอเค ฟัง สาม นาทีนี้รู้เรื่องเลยฮะว่าทำเงินอย่างไร วันนี้นะครับที่แอปพลิเคชันที่ผมทำอยู่เนี่ยเขามีสินค้าเยอะครับเขาเป็นอีคอมเมิร์ซนะครับและสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์นั่นเอง ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย บางคนบอกว่าโอ้โหมันต้องโปรโมทสร้างรายได้โปรโมทแอปอย่างไรเลยเอาง่ายๆครับมีสินค้า แล้ววันนี้นะครับเงื่อนไขของการเข้ามาทำงานกับเราเนี่ยนอกจากเเราเนี่ยไม่ได้เป็น customer คือไม่ได้เป็นลูกค้าปกติ เราต้องเป็น member นี่การเป็น member ที่จะมีรายได้ได้มันต้องมี ไอ ดี เพราะว่าต้องให้ทุกคนเนี่ยเขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วเอาสินค้าไป ถูกต้องไหมฮะก็จะมีการจดจำ ไอ ดี ของเราเพื่อมอบคอมมิชชั่นให้กับเรานั่นเองดังนั้นเราจะต้องลงทะเบียนด้วยการซื้อสินค้า หนึ่ง ชิ้นนะครับไม่ว่าสินค้าอะไรก็ตามที่จัดอยู่ในหมวด partner นะครับเพื่อเป็นอะไรฮะเพื่อเป็น partner กับแอปพลิเคชันนั่นเอง สิทธิพิเศษครับซื้อครั้งต่อไปลด ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหมฮะวันนี้คุณใช้ผลิตภัณฑ์นี้กับคุณพ่อคุณแม่บำรุงดวงตาครั้งต่อไปลด ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลย มันเยี่ยมไหมฮะมันเยี่ยมนะคุณไม่ต้องซื้อสินค้าเหมือนลูกค้าทั่วไปอ่ะนี่คือสิทธิ์หนึ่ง สิทธิ์ที่สองครับให้คุณบอกเล่าเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณที่ใช้ตัวนี้บำรุงดวงตาหรือตัวนี้ที่คุณทานไฟเบอร์ไปรู้สึกยังไงบ้างก็นำมาบอกกล่าวเล่าขานกันบนโซเชียล คนปัจจุบันเล่นโซเชียลหมดวันนี้ถ้าเกิดว่าใครจะทำงานออนไลน์และยังอยู่ในมุมมืดๆไม่กล้าที่จะออกมา มันยากมากนะครับสำหรับการที่จะประสบความสำเร็จในงานออนไลน์บ้างออกมาสิฮะออกมาพูดออกมาคุยกับเพื่อนๆออกมา say hello ออกมาทักทายเพื่อนๆแล้วเล่าเรื่องดีๆเหล่านี้ให้เพื่อนฟัง เพื่อนนี่มันดีอย่างไรเออฉันทานแล้วมันรู้สึกดีอย่างไรพอเพื่อนสนใจเป็นยังไงเอ้ยสนใจเหรอสนใจซื้อสินะเพราะวันนี้เขามีสิทธิพิเศษถ้าเธอดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วซื้อสินค้านี้นะฮะครั้งแรกเนี่ยเธอซื้อหนึ่งชิ้นนะเธอได้สิทธิ์เหมือนฉันเลยคือบอกต่อและมีรายได้ รายได้เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และครั้งต่อไปเธอซื้อสินค้านี้ดูแลตัวเองหรือให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณซื้อลด ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดเยี่ยมไหม พูดแค่นี้เอง ที่สำคัญคือการพูดบนโซเชียลหนึ่งครั้ง ไม่ว่าลูกค้าที่มาชมคุณร้อยคนพันคนหมื่นคนคุณพูดแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าคุณเปิดร้านค้าปกติเออเปิดร้านใหญ่โตมโหฬารแล้วมีลูกค้าเดินเข้ามาทีละคนสิบคนคุณต้องพูดสิบครั้งแต่บนโซเชียลคุณพูดครั้งเดียวและจะมีคนฟังคุณตลอดตลอดไปและพวกเขาเหล่านั้นถ้าเกิดความสนใจในผลลัพธ์ที่คุณเล่าให้เขาฟังด้วยความจริงใจเขาก็จะสนใจแล้วก็ทักทายมาหาคุณ แล้วเกิดคอมมิชชั่นไหมฮะเกิดรายได้ไหมก็รายได้จากสินค้านะเราขายสินค้าให้เขาเขาจ่ายคอมมิชชั่นก็เป็นเรื่องปกติมากง่ายแค่นี้ทำได้ไหมฮะติดต่อมาครับ